ปลายประเสริฐปลายมาริโอสวัสดีครับ ขึ้นรถกลับบ้านครับ กลับตามทองล่างพรุ่งนี้เข้างานกันต่อครับ กุ้มหมด น้องบ้ามารับครับ ปิกไอยารา จอดรอแล้วครับ ความย่อย ไหลเหลียนครับปลายประเสริฐปลายมาริโอ น้อง อายุเพิ่งสิบแปดปีครับคุณแป้นแดนตายครับ ดูครับเดินตามหลังกันครับ ควานคนไหนขี้ก็ได้ครับ ปลายประเสริฐไอ้ปีแว ขี้ครับ แล้วก็ ปลายมาริโอ ไอ้น้องเควดกับ ล้านครับไปขึ้นเลย มาเลยมามาโน่น ไอ้โต้ขึ้นก่อนนะ คว้าไปคว้าคว้าคว้าไป เฮ้ยต่อไปไหนไม่ได้ขึ้น ไป ล็อกคอล็อกคอ ถ้าแย่งกันได้นะถ้าแย่งกันได้นะ เออขึ้นไป ลำพลัว ไอ้พูดได้ได้ไปได้ แยกเดี๋ยวเชิดขึ้นนี่กับนี่ก็ได้ เดี๋ยวดิ
นะฮะอยู่นอกนะ
ก็ อืมได้ ลอยไปเลยนี่โอ้ย เอาตัว ได้ลูก
ไม่รู้เปไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันตั้ง
ลำได้ได้นี่ลำวันนี้ได้มา
นี่เดี๋ยวหลังกับเข้าเดี๋ยว
เออ ลำคอลำคอได้เลย
โอ้ย
หายเจ็ดผงเจ็ดผง อะไร ดึงคอไป ไอ้เจ้าก็เคียงได้ไหม
ไม่รู้เรือยืนล่างอะไร
ลำตายได้ไหม
นี่เดินลำ
เออลำเลย
ได้รุ่นนะ ว่าเมื่อเอ็มได้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยบอล บอลบอลโอ้ย โอ้ยบอล ได้ได้ลำเลย ถูกหมด ไอ้นี่แต่แยงได้ไหมแต่แยงพลัว ฮะ ต้องเอาเชือกกันนี่นะ ดันไปได้ได้ไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อน แต่ดันขึ้นมานี่ได้ไหมดัน ดันขูเลยได้ไหมวะหยุดเบียดกันแรงไหมวะ หรือว่า ทำงานกันแล้วรับบันต่อเช้าทำงานกันแล้ว ฮะ คืออะไรวะ ยืนเล่าขึ้นมาขึ้นมาเลย ขึ้นมาว่าเมื่อมา โอ้ยไปต่อไปโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉีดโอ้ย ฉีดโอ้ย ฉีดโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เออเรายืดแบบนี้ได้ปะ ยืดเนียงข้างแบบนี้ได้ปะโอ้ยไป โอ้ยโอ้ยไปไปไป ไป เอียงข้างนี้ได้ปะแบบนี้ได้นะได้ไหมปิ๊ก ตรงนี้ได้ปะ
ได้ เออช่วยแล้วเอาเอาเดินผู้กลางนู่น
เออ เอาเถอะพูดกัน
ตายไปนี้เลย
เออ
ฮะ
เยี่ยงเข้าแล้วเยี่ยงเข้าเลยปะ
ได้ไปได้ไปได้เรียงไป ได้ได้ไปได้ไป
กว้ามากว้ากว้ากว้า กว้าไปไปโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยได้โอ้ย โอ้ยไปโอ้ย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  โอ้ยไปซ้ายขวาไปโอ้ย โอ้ย ได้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 ปะเนี้ยไปยืดยืดปะเนี้ยเลยไม่ได้ก้าวไม่ได้เลย ย่อย แน่น ไอ้เว้ยพูดนี่นะเว้ย ตอนนี้อย่างที่พูดไหมน้อง เอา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 ลงลงมาเว้ย เอาเอาเจ๊นี่ไปพูด
เอ๊ะมันได้
อย่าไม่ต้องลงเยอะ มึงผูกไว้ยังไงเชื่อ ลงเยอะเกินอ่ะ
ผูกคอมาเกี้ย
แล้วผูกผูกตรงนี้ผูกยังไงอ่ะ ลงมาลงมาดิ
แต่ถ้าไม่ผูกคอถ้าผูกคอผูกกับรูนี้ได้มั้ง ถ้าว่าผูกคอ
ข้าดูนี่ได้ไหม
ครับถ้าว่าผูกคออย่างนี้เดี๋ยวได้
โอ้ กระดิกเข้าไปดูดิ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ย
จุหน่อยแล้ว
ฮะ
เก็บเลย
ไม่ได้เลยจริงไงเว้ย
ลากเอาโต้เอาไว้ฟ้านะ เอาโต้เอาไว้ฟ้าโต้อยู่ยัง
เอาลงไปทำเชี่ยได้พูดลำลำไอ้ลำไปนี่เนาะ อันนี้มันขึ้นมันขึ้นมานี่ไปทำเชี่ยนี่มาล็อกคอไหมนี่ เข้าไม่ได้ปกติเข้าได้แบบบ้านนะเคียงถูไปหน้าหน้าไอ้ตายกว่า
จับได้จับฟ้า
ย่อย ไอ้พื้ ไอ้แบกขี่ไปเดี๋ยวพี่แบกขี่ไปเลยนะ เพราะว่านั่นเดี๋ยว ล็อกล็อกล็อกคอไปล็อกคออีกทีกันแล้วก็มาพูดตรงนี้ ไปพูดใต้ก็ได้ ย่อยนี่ โอ้ยนี่สิบตันได้นี่ นี่มาพูดข้างใต้นี่ก็ได้เหรอ นี่มากองข้างใต้นี่ก็ได้เดี๋ยว นะ กองข้างใต้นี่ก็ได้ มากองข้างใต้เดี๋ยวจะ อืม โอ้ย เอาน้อง ทำเร็ว ทำไงนะ ไม่ต้องไม่ต้อง ลงมานี่ ตำรวจทำไมอ่ะตำรวจทำช่วย นายเอาเชียร์มานี่ เออบทโจ้ไม่เข้าใจกันเลยนี่ทำมัน นาวาที่ได้ไปเลยได้อ้อแล้วนี่ มันจะล็อกเชียร์ล็อกโซ่กันไหม ลงมา บอลบอลมาโอ้ย เออ นี่มาลำนี่มาลำนี่ เออลำคล้องอะไร คล้องอ่ะ เออคล้องอ่ะ เออ รถดิกมาหน้าเลยเว้ย เออคล้องมาเออเออ เออ ไม่ต้องดึงดึงดึง ดึง เออ จำจริงดึงมาพูดนี่เลยนี่ คล้องตีดึงมาพูดนี่ เออดึงมาพูดเออ ปาดมาเลย ดึงมาล่างเลย เดี๋ยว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 เออนั่นเลย อืมเอา โอ้ไปดึงไปดูเลย อืมดึงไป พูดอะไรพูดเลย กายตึงไม่มีรุดเอาซะ เออ ลูกเบ็ดก็เลย เออ แหวกกี้มามามารู้ไหม วิกอายารามารับแล้วครับ ไอ้หูบอลนะ ไอ้บอลบอลนี่บอลนี่บอลบอลบอล เออบอล เออ
เออทำไมไหวว่า
เอาตาโนด ไปกันมา ไปเรื่อยๆนะไปไปเรื่อยๆนะเว้ย ไปปิดตาเลย ไป เอาเถอะไอ้แควนไปอยู่ล่างเลยไปยืดไปเลยมึงยืดตรงนี้เลยนี่ยืดนี่ยืดนี่ ตื้อไปบางวันกันตื้อไปยืดตรงนี้ กุมไปเลย ได้น้อง
ได้
ได้ไป
พาไปเลยนี่
ได้ไปบ้านเจ๊นึก
มา
อืมไป ไปรถ ไปมาแล้วมาจ่ายมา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 จ่ายมาตรง ไปมาจ่ายมาตรง ฮะ มาดับกวกันที่ไปได้ไปไอ้แควนเราเครื่องมาตรงอะไร <laughs> ไปเที่ยวกันมาไม่ต้องเก่งใจ ไอ้ได้ ไปลงบ้านใหญ่นึกนี่หลังก็น้องคือต่อจะเป้เหมา ไปกันมาไม่ต้องเก่งใจมา มึงอยู่นั้นไม่ได้นะอยู่นั้นไม่ได้นะพลัดนะไปยุดพลัดดู โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์โอเคครับเดี๋ยวก็ยัดเคลียร์ช้างก่อนครับ ไม่มั่นใจครับต้องทำกันไหมครับออกรถไปแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆครับงานช้าง เดี๋ยวช้างตกรถพลัดรถครับ มายื่นเคียงแล้วครับ โอเคครับ ออกมือไอ้แควดเอ้ย ได้แล้ว
นี่นะคนดังกันนะ คนดังกันนะ มันใจเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเพชรเล่ นะเนี่ย เออตากบ้านกวาดมาอย่าโทษกูนะ ตากบ้าน
เอาละครับ ช้างย่อยครับ ตำบากับดูแลการจัดการความปลอดภัย ออกรอตุกไม่ได้เลยทั้งทริปรอแล้วไปออกไปเอาอะไรแล้ว พี่ตาโก้มันมังโพ่งโพ่งโพ่งโก้มันมังแต่เดี๋ยวชวนแรง สองตัวสิบตันได้ครับไม่ต่ำน้ำหนัก ไปแล้วครับ นายตันโดดเหรอ ไป เออ ถึงแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ เอฟ ซี ค่อนข้างจะเป็นห่วงเมื่อกี้ครับทางแชททางโทรทางไลน์มาถามว่า วันนี้ต้องจอด จางทดมาลั่งเกินครับกลัวจางจะตกครับก็เลยล็อกกันไม่ครับตอนนี้ก็ถึงถึงถึงแล้วครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับแกตาน็อตแก ควานกับควาน ชิดไหมก่อนนะเด้อ ไว้นี่เลยเด้อ อ๋อ ใส่ปืนลงไว้นู้นคนนู้น ดูว่าในรถเลยอะ รถว่านะ แล้วเดี๋ยวนั้นอยู่แล้วต่อจ้า ล็อกพลูเกือบตาย เอาลงมาฉีดน้ำนี่ก่อน ต่อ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  เอามาฉีดน้ำก่อน โอ้ย เอาเอามาฉีดน้ำก่อน น้ำ มาฉีดน้ำก่อน ไล่ไหมวะ จางย่อยลำบากโอ้ย โอ้ย เปิดเลยดิ เปิดตรงน้อยนะตรงน้ำเลยนะ รอจอบี้ รอจอบี้รอจอบี้ ชิดไปชิดไป เต่าปีเนี่ย อืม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  อิ่ม มาถึงก็นำถาอยู่หน้าบ้านครับบ้านนาเจ้าผู้ใหญ่นึกกับบ้านพี่แม็กกับ รถรถจอดอยู่ครับ เจ้าของบ้านรู้ไปได้หมดแล้ว สี่เชือกครับทีนี้ครับช้าง ช้างเยอะที่รถครับ จังหวัดพังงา แต่ว่าไม่อยู่กับบ้านกับออกทำงานครับ นอนลงนอนลงดิ ทูเรทูม น้องปิ๊กน้องปิ๊กครับ ยืนดูครับ เดี๋ยวพี่รู้แล้วมาตัวไหน แถวนี้อ่ะอ๋อแถวนี้เลย นี่ใช่ดีครับตาย อ่ายังไง แถวนี้เลยทั่วเลยนี่ใช่ดี รุ่นนี้อ่อนกว่านี้เหรอ ถ้ามีเป้ เอ็นลักไว้แล้ว ไอ้ไอ้ต้นลำมันนั่นกันมา ต้นลำไหน ฮะ อ๋อ ถูตาด้วยถูถูขี้ตามันด้วยพี่แว ถูขี้ตามันด้วย ใต้ตามันอะถูเลย ถูไม่ถึงอีก <laughs> ก็เรียกว่าตรงตรง ได้ละ ฝั่งนู้นด้วยลอดใต้คางไปเลย เรียกมาเรียกมา นู่นลำได้ไหม อ่ะลักตา ตามต้นนุ่นนะ ตามต้นนุ่นว่าตา ตามต้นนุ่นนาย นา ตามต้นนุ่นได้ไหม อีกดนุ่นไหมเอา
ลำตัวไหนอะ
นุ่นนะ
ลำตัวไหน
ต้นนุ่นนะ
ไม่ลำตัวไหน
ไอ้เติ้ล
ยี่ไม่รู้
ย่าอย่างนั้นนะ
ต่อย่างยัง
ฮะ
ต่อย่างยัง
ย่าอย่างมา
ไม่รู้ก็ได้รู้กัน
ย่ายังไงนะ
ลำได้นะลำบ้านไหนนู้น
เห็นไหม
ต่อย่างยัง ทำตัวไหนได้มา
นั่นนุ่นนะ
ไม่รู้ลำได้
แวะไปรับแล้วนู่นดีกว่าไหม โอเคครับซึ่งจุดไม่ปลายทางอย่างปลอดภัยครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณขอบพระคุณครับสวัสดีครับ